สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ 22 มีนาคม 2566 ตี 4:30 ครับมาพบกับท่านผู้ชมครับมาแจ้งว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 22 มีนาคม 66 ก็คือขณะนี้แหละครับ กดเงินสดได้ 200 เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับ ผู้ที่จะกดเงินสดได้ 200 ก็คือผู้พิการ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกวันที่ 10 800 นั่นนะครับ วันนี้ 22 มีนาคมเงินเข้าบัตร สวัสดิการแห่งรัฐสามารถนำบัตรไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้แล้วนะครับ บัตรนี้เป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทก็ควรโทรเช็คยอดวงเงินก่อนนะครับถ้าหากว่าใครไม่เข้าก็ไม่ต้องไปกด อาจจะเป็นไปได้ที่บางรายมีปัญหาเรื่อง เติมเงินเข้าบัตรไม่สำเร็จไม่มีเงินเราก็อาจจะเป็นไปได้ เพื่อความชัวร์โทรเช็คยอดก่อนนะครับบอกวิธีโทรเช็คยอด เงินที่จะกดเงินสดได้นะครับ ให้กดหมายเลขโทรศัพท์ครับกด 02 109 2345 เสร็จแล้วก็กดโทรออกนะครับ เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่จากนั้นกด2นะครับ แล้วฟังสักครู่ กด3ฟังสักครู่แล้วกด1จากนั้นระบบก็จะบอกเราก็ทำตามระบบก็จะบอกให้เราทำตามเราก็ทำตามโดยระบบจะบอกว่าให้กดเลข16ตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือกดเลขประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้เราก็เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วระบบก็จะบอกให้กดรหัส ATM คู่บัตร6หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตามเสร็จแล้วก็ฟังยอดเงินนะครับ ถ้ายอดเงินบอกว่าวงเงินที่ได้รับ200บาทวงเงินที่ใช้ได้200บาทก็แสดงว่าเงินเข้าแล้วไปกดได้ครับแต่ถ้าระบบบอกว่า ไม่มียอดวงเงิน ก็คือวงเงินที่ท่านได้รับ0บาทอะไรทำนองนี้วงเงินที่ใช้ได้0บาทอะไรทำนองนี้แสดงว่าเงินยังไม่เข้าก็ไม่ต้องไปกดนะครับ ถ้า ระบบบอกว่าวงเงินที่ท่านได้รับ200บาท ยอดวงเงินคงเหลือที่ใช้ได้200บาทอย่างนั้นคือเงินเข้าแล้วไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยครับ สวัสดีครับ